ผมมาแล้วทีนี้
ระวัง
ทำคิดก่อนเลยป่ะ
เออลองไปคิดเลย ลองฟ้าร้องแม่งโคตรดัง
อืม
ไปคิดไม่ป่ะ
ใช่
โอ้โหย
ของอาจารย์เชนนะ
อ๋อเหรอ ฝนลงแล้ว เหมือน
น่าจะกว้างพอนะ น่าจะพอดี
ได้อยู่
อืม
ได้อยู่ได้พอดี
อืม เป็นยังไงบ้าง จะพา ที่
อืม
พอดี อืม กว้างพอดีเลย สุกได้ป่ะฝั่งนู้นนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ดีนะมาถึงก่อน
อืม
เนาะ
อืม ใช่ครับ
ได้ ได้ป่ะ
ที่กูจะมาก่อน
ได้ ดีมันจะได้ตึงๆ
อืม
ได้ไหม
ได้อยู่
เออนี้แหละ
ฝั่งนี้น่าจะเป็น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลย ผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นคนแรกนะ ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาในที่พักเก่านะ ซึ่งเคยร่วมทำกับเพื่อนๆไว้นะครับ ซึ่งมันอยู่ๆติดหน้าผาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะ เป็นป่ากึ่งดิบชื้นนะ ซึ่งเราเนี่ยเดินทางมาแบบอย่างไวนะ ซึ่งฟ้าเนี่ยร้องค่อนข้างที่จะดังมากเลยนะ คาดว่าในวันนี้เนี่ยน่าจะมีฝนตก ไม่รู้ว่าจะหนักเบาขนาดไหน แต่ฝั่งนู้นเนี่ยคือมืดมาเลยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมกับจังเกอร์บอยเนี่ยก็จะ ไปหาฟืนมาก่อนนะครับ เพราะเราเนี่ยได้กางไฟชิดกันเสร็จแล้วนะ เพราะเดี๋ยวฝนตกหนักๆเนี่ยเดี๋ยวฟืนเนี่ยมันจะเปียกแล้วก็มันจะดูดน้ำนะ เพราะบริเวณฝั่งนี้เนี่ยฟืนเนี่ยหาค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ เราเนี่ยต้อง เร่งทำ แล้วก็ก่อไฟหุงข้าวนะ เพราะเดี๋ยว ฝนตกหนักขึ้นมาเนี่ยน้ำที่ไหลตามริมธารเนี่ยถ้ามันมีน้ำมาใหม่นะ มันจะเป็นน้ำที่ค่อนข้างที่จะขุ่นนะ แล้วก็จะใช้งานค่อนข้างที่จะยาก เดี๋ยวเราต้องมากองอะไรอีก มันจะเป็นการเสียเวลานะ โอเคยังไง ผมกับจังเกอร์บอยเนี่ยก็จะไปแย่งหน้าที่กันทำกันก่อนนะครับ แล้วก็มาประกอบอาหารกินกัน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน คือเราเนี่ยก็ตั้งหม้อข้าวไว้หม้อหนึ่งนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าในวันนี้เนี่ยฝนเนี่ยอาจจะ
ฝนจะตกอะ
ตกหนักนะ เพราะฟ้าร้องค่อนข้างที่จะดังด้วย แต่สุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างมันก็เงียบลงไปนะ แม้แต่ท้องฟ้าเนี่ย ตอนที่มัน มืดๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือมันเปิดสว่างแล้วนะ แต่เราก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งในช่วงดึกๆนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นกลางเดือนหน้านะ ฝนเนี่ยก็น่าจะตกแล้วนะครับ พอเราอยู่ในป่าลึกๆเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้หมดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ลำธารแห่งนี้เนี่ยผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่าลำธารเนี่ยเส้นจะใหญ่กว่านี้นะ เพราะ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนเนี่ยตกคือ 3 วันติดต่อเลยนะในช่วงตอนเย็นนะแล้วก็ตกค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะ มาดูต้นน้ำเนี่ยคือ เหมือนแบบน้ำมันลดไวมากเลยนะคือลงไวจริงๆเลยนะแต่เส้นน้ำเก่าๆเนี่ยเหมือนแบบที่ชื้นๆนะคือเส้นใหญ่มากเลยนะแต่ไม่รู้ว่ามันลดไวขนาดนี้เพราะสาเหตุอะไรนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะรอให้เข้าสุกก่อนนะแล้วก็เราก็จะมาทำ กับข้าวที่เหลือนะครับเพราะวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น เมนูที่ทำไว้จากบ้านแล้วนะเหลือแค่อุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นเมนูอะไรนะ เราทั้งสองคนเนี่ยก็พร้อมที่จะทานข้าวกันแล้วนะครับนี่วันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูเนื้อทั้งหมดนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นผัดกะเพราเนื้อนะครับนี่ก็บางชิ้นเนี่ยออกจะใหญ่ๆหน่อยนะนี่ขนาดชิ้นเนี่ย
สับไม่ละเอียด
ใช่เต็มปากเต็มคำเลยทีเดียวนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มยำนะครับแต่ใส่เนื้อด้วยนี่ประมาณ วันนี้เราก็กินกันแค่2เมนูนะครับแต่ข้าวเนี่ย จังเกอร์เนี่ยหุงดูดิหม้อ เต็มหม้อนะ2คนนะ
กินหุงเผื่อพรุ่งนี้ไง
อ๋อข้าวเนี่ยจังเกอร์ใส่น้ำเยอะเลยนะเพื่อน
ข้าวมันนิ่มไหม
<laughs> โอ้ข้าวมันดิบ
อุตส่าห์เทน้ำทิ้งแล้วนะมันก็ยังแฉะหน่อยๆนะไม่เป็นไรหรอก
แช่ ได้กินได้ครับก็คิดว่ากินข้าวต้มไปนะเพื่อนนะ
มันก็แฉะไปหน่อยนะ
<laughs> หน่อยเดียวใช่ไหม
หน่อยเดียว
<laughs> หน่อยเดียว
ถ้าไม่แฉะนี่มันจะอร่อยกว่านี้
โอเค มาเรามาทานข้าวพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ไฟนี่จะรอดหรอเพื่อน มันเริ่มมืดเต็มที่แล้ว
<laughs> จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้ารอดตอนกินข้าวนี่ก็พอละ
อ๋อ
ดูจากข้าวกูมันก็เยอะเกิน ที่แต่กะเพราอร่อยนะ ต้มยำก็อร่อยนะ
ยังไม่ทันกินเลย
กินแล้วเมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อย
อ๋อ
บางทีมันไม่ต้องกินหรอก เขาแฉะไปหน่อย
ข้าวต้ม ใช่เหมือนกัน
แต่ไม่ผมไม่นะ
แต่ดีอย่างเนื้อมันนิ่ม
เนาะ
เนื้อไม่แข็ง
เนื้อไม่เหนียวนะ
ต้มไว้เนาะ ก่อนทำต้มไว้ก่อน ให้มัน
ได้ปะ
ได้ครับ สบายแล้ว ได้ยินไหมครับทุกคนคือ บนยอดเขาเนี่ยจะมีเสียงคล้ายๆนกตกยุงนะ มันจะร้องอูกอูกอูกอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ในธรรมชาติแห่งนี้นะ <coughs> ทุกคนนะ คือเหมือน นกเนี่ยเขาร้องหาคู่นะทุกคน เสียงค่อนข้างที่จะดังนะ นี่ส่วนจังเกอร์บอยเนี่ย นอนอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับก็ใน วันนี้นะทุกคนคือเราคิดว่าเราเนี่ย ชาร์จไฟฉายไว้นะครับ สุดท้ายเนี่ยคือไฟฉายเนี่ย เราเนี่ยลืมชาร์จไว้นะคือแบตหมดเลยวันนี้เราก็จะอยู่แบบ มืดๆหน่อยนะครับทำที่พักแห่งนี้นะทุกคน เสียงนี้ยังไม่เงียบเลยผมบอกเลยว่า คนที่ไม่เคยเข้าป่าเนี่ยถ้าได้ยินเสียงพวกนกแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า มันดูน่ากลัวนะทุกคนแล้วก็อยู่ในป่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เงียบมากเลยนะได้ยินแต่เสียงน้ำลายเสียงพวก สัตว์นานาชนิดเนี่ยที่ร้องอยู่ในบริเวณฝั่งนี้นะทุกคน ก็ผมบอกเลยค่ำคืนนี้เนี่ย หิ่งห้อยเนี่ยเยอะมากนะแต่กล้องโกโปรเนี่ยมันจับ ให้ทุกคนดูไม่ได้นะคือมันมีไฟแบบออกจากสีเหลืองๆนะครับเม็ดเล็กๆๆๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่เสียแค่แบบโกโปรเนี่ยมันจับไฟแบบให้ทุกคนได้ ดูไม่เห็นนะ เสียงเนี่ยยังไม่เงียบไปเลยนะ ดูเสียงข้างบนเขานู่นเลย ถ้ามีไฟฉายไอ้จังเกิลน่ะดูเหมือนมีตาอะไรก็ไม่รู้
ตายเลย
ไม่รู้มันสว่างเห็นแฟลชอะมันสว่างแล้วมันสะท้อนแฟลชเนี่ย
ที่ไหน
น่ะต้นไม้ต้นนั้นลองส่องดูดิ
ไหน
ต้นเต่าหลังต้นนั้นแหละมันจะเหมือนแบบมี ตาสะท้อน
ที่ไหน
อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่มีที่อะไรเนี่ย
ต้นเต่าหลังนู้นอ่ะ
ตอนหลังไหนวะ
น่ะต้นเต่าหลังข้ามริมห้วยนั่นนะ เดี๋ยวยังไงในค่ำคืนนี้เนี่ยผมกับจังเกอร์บอยก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็บอกเลยว่าผิดหวังนิดหนึ่งนะครับคือฝนไม่ตกนะคิดว่าฝนเนี่ยจะตกนะถ้าฝนตกเนี่ยผมบอกเลยว่าค่ำคืนนี้เนี่ยน่าจะเย็นสบายมากเลยนะโอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝันดีทุกท่านเลยนะครับผม
ระวังมันคว่ำเด้อสู ตัวฝาปิดเลย
อืม
ตัวฝาปิดเลย
ฝาปิดเลย น้อยเคยจริงนะ
เดี๋ยวทิ้ง ตบเลย
ใส่น้ำป่ะ
เป็นแก่ตัวไหม
อืม
ร้อนนะครับ
มา
น้ำเดือดแล้วครับพี่ดิด
อืม
ร้อนเลย
ร้อนเหรอ
อือหือ
ลองถือพอแล้วเพื่อนเยอะเยอะเยอะไป
เอ้าเหรอ พอป่ะ
เกินไปครับ มันก็จะเกินไป <laughs> จะกินเต็มแก้วเลยเหรอ
เฮ้ยเต็มแก้วเลย จะได้ดีด
<laughs> อ๋อ
ใช่จะได้ดีดอุ้ย
นี่มึงใช้ฝานั้นดีกว่าเพื่อน
จะได้ดีดดีดหน่อย อ่ามากินกาแฟกันนะ
อืม มีไหมวิธีชงกาแฟให้อร่อย
อืม
มีไหมเพื่อน
ไม่รู้ว่าชงในป่านี่แหละอร่อยสุดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เป็นกาแฟป่าเลย
ระหว่างที่พวกเรากำลังเก็บของนะครับนี่ก็จะเจอ ชาวบ้านนะครับเข้ามา หาผัก ตามป่าแห่งนี้นะใช่หาผลไม้ป่าช่วงนี้ก็
ผลไม้ป่านะ
ลุงเนียงก็เริ่มจะออกแล้วใช่ป่ะจังเกะ
ใช่ครับผม
อืม นี่
นะเมื่อกี้ก็ตกใจนิดหน่อยนะทุกคนครับมี
ตกใจใช่
ชาวบ้านนะครับครับผม
สองหนุ่ม <laughs>
สองหนุ่มนะครับเดินเข้ามาที่แคมป์เรานะครับผม
อืม อืม
นี่นะฮะ
พวกเราก็ไม่มีอะไรกินด้วย
<laughs> มีเสื้อมีเลย
เรียบร้อย
ฮะ เรียบร้อย
<laughs> อืม
กินข้าวเรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางออกจากป่านะครับ
ใช่
ก็น่าจะเดินทางกลับพร้อมกับเรานะดินะ
น่าจะเป็นไปได้
<laughs> มีเพื่อนเดินทางแล้วนะครับผม
อืม ก็ดูของได้เต็มย่ามเลยอะ ผักอ่ะ อืม
ลูกไม้ลูกอะไรนะข้อซ่าเนี่ยตัวอะไรล่ะ
พอสา อ๋อลุงมาตาด
มาตาดอ๋อ
ลุงมาตาด
อ๋อ
ลุงมาตาดมาส่งสองกระสอบ
สองกระสอบใช่
อันนี้กายนะเนี่ยโอ้โหแบกนี่ต้องใช้แรงเยอะนะ
อืม
เดี๋ยวเราเก็บข้าวกล่องเลยไหมดิ
ใช่เก็บเข้าของเลยเดี๋ยวเราก็มีเพื่อนร่วมทางแล้ว <laughs> ไม่เหงาแล้วนะ
ไม่เหงาแล้วนะครับ
มาเจอกันเช้าๆเลย
อืม
แล้วว่าเช็คโคเจละ
เดี๋ยวไปเรียนเลยพ่อ ไปเที่ยว เดี๋ยวเลยไปกัน
มีกาแฟนะ
กาแฟมี
กินแล้วเลย
ฮะ
กินแล้ว
ที่ให้ลำหายจ้ะ
ฮะ
ที่ให้ลำหายจ้ะ
เออใช้น้ำมัน ขับตรงไปฝั่งนู้นดิ
เห็นขับก่อน
คลิปมันยาว กว้างเกิน
เนี่ยแต่มันก็อะไร คือ เรื่องสิ่งที่มันที่มันก็คือ
ไม่ แก้สับ เนี่ยยอดบีบ
แคมละหรือทอดชุกก็ช่วยหน่อยสิได้ลูกโคไป รู้จักกับชาวบ้าน
นี่อันนี้คือผักที่ชาวบ้านเขาได้มานะทุกคนนี้กำลังจะ
เพราะเคยยานนี่
ลงไปขาย อยู่ประมาณนี้ก็ คิดว่าประมาณนี้เนี่ยถ้า ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่นะ <laughs> นะเวลา
อืม
เข้าป่าลึกๆเนี่ยหาผักในแค่นั้นนี้คือไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะคือเขาบอกว่า มีไม่เยอะนะ คือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ แค่นี้เนี่ยดูหนักมากเลยนะทุกคนเป็น เขาเรียกว่าเป็นเม็ดๆใช่ป่ะก็เป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยดูหนักนะ
ลูก
ประมาณนี้เนี่ยผมคาดว่าถ้ามันอัดกันก็10 กว่าโลขึ้นนะนี่
กี่คัน
ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ย่ามนั้นก็จะเป็น พวก ผักนะครับผักเหลียงป่านะย่ามนู้นนะก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีอยู่2ย่ามอันนี้เป็นลูกอะไรนะ
ลูกมะตาด
มาตาดกับ นนนะครับผักเหลียงเนี่ย ก็เป็นวิธีของ ชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านใช่
ที่หากินตามธรรมชาตินะครับทุกคนคือ5 บาท 10 บาทก็ยังเป็นรายได้ซื้อ พวกข้าวน้ำพริกนะครับ
งาน
ประมาณนี้เลย
น้ำพริกใช่กะปิเกลือ
ยอดที่ไหน
ใช่ใช่
ชูรสอะไรพวกเนี้ย
ใช่โอเคไปเดี๋ยวยังไงเราก็จะเดินทางไปพร้อมกันเลยนะจังเกิลนะ
ครับ
ไป เราเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับทุกวันนี้ก็เมื่อคืนเนี่ยผมบอกไปว่าอากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลย คือช่วงดึกๆเนี่ยมันจะเย็นๆแล้วก็ แบบ ใกล้ๆจะเช้าแล้วคือหนาวเลยนะช่วงนั้นนะถ้ามีเวลาฝนตกขึ้นมาเนี่ยผมว่าอากาศเนี่ยน่าจะเย็นกว่านี้หลายเท่าเลยนะแต่คือมืดมาอย่างเดียวนะเหมือนที่ผมพูดไว้แต่ฝนไม่ตกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เราเนี่ยมาเสพบรรยากาศในป่าแห่งนี้นะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะแล้วก็รอติดตามดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ